โอเค สวัสดีครับ มาพบกับ I Rin Rider เช่นเคยนะครับ วันนี้ วันนี้เราจะไปส่งลูกชายนะครับผม ที่โรงเรียน แล้วก็ อาจจะแวะกินกาแฟสักนิดนึงนะครับผม คลิป ช่วงนี้ต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้ออกทริปไปเที่ยวนะครับ ยังไม่มีเวลานะครับ ก็กะว่าเสาร์นี้ว่าจะไปอยู่นะครับ ถ้ายังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเวลาจะไปออกทริปให้ดูกัน อีกนะครับผม แต่ก็ยังพูดถึง คลิปที่ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ มัน คลิปมันหายนะครับ คลิปมันหายมันเสียดายนะครับผม เสียดายมากเลยนะครับ เพราะว่าไปเยือนถิ่นของ คุณฟิลด้วยนะครับ ก็เลย ตัดต่อเสร็จแล้วแต่ก็หายนะ โอเคครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทริปหน้าว่าจะ ไป ไปใหม่นะ เดี๋ยวจะไปใหม่ ไปเที่ยว ออกทริปบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเรา ไป ส่งลูกชายกันดีกว่า โอเค บาย โอ้โห โทนี่เพียบเลย โทนี่น้อย เรื่องรถอะไรเนี่ย รถเปิดประทุนนะ โอ้แม่สาวน้อย นั่งอยู่ริมทาง ทางว่างเดียวได้ เสมอมาเฮ้ยยะ โอ้ แล้ว อืม โอ้เด็กน้อยไรเดียงสา วัน เวลาที่ผ่านไป เนี่ย โอ้ เจ้า เช้าเช้าบรรยากาศดีเหลือเกิน อืม วิวบรรยากาศดีดี กระโดดคอสะพาน เอาอีกแกโทนี่อีกแล้ว โถไอโทนี่ ชอบจริงๆเลยกลางถนนเนี่ย น้องใหม่น้องใหม่ เอาอีกแล้วโทนี่ อย่านะเว้ยเสียว เฮ้ยโทนี่โอ้โห ดักหน้าอีกแล้ว อะไรจ้า อะไรจ้า นี่เราก็มาส่งลูกชายที่โรงเรียนนะครับมาถึงโรงเรียนแล้วนะจ๊ะ อาจจะพูดน้อยไปนิดนึงเช้าๆยังไม่ได้กินกาแฟนะครับผม อืม รถติดที่แสนวุ่นวาย โอ้ เลนพิเศษ เลนพิเศษของประเทศไทย ไปเลยจ้า นะคอแห้งเนี่ยต้องกราบขออภัยนะครับอาจจะมีแก้มคงแก้มคอบ้างนะฮะ เสียงอาจจะแป่งๆ ใจเย็นนะจ้า อะไรจ้า เอา โอ้ยแม่สาวน้อยน่ารักจริงๆ พ่อบ้านใจกล้านะครับผม คลิปนี้ มนุษย์เมียเห็นนี่มีหัวแตกกันนะ <laughs> เดี๋ยวอาจจะดึงหูเมื่อเช้าแต่งตัวมาผิดปกตินะปกติผมไม่ค่อยจะใส่กางเกงยีนสักเท่าไหร่นะ <laughs> ใส่กางเกงยีนมามีเพ่งเล็งด้วย จะไปไหนปะเนี่ยนานไงโดนซะแล้ว เขาบอกมาส่งลูกชาย ส่งลูกชายอย่างเดียวใช่ไหมมีถาม เลาะ จะเอ๋เลาะ โอ้แม่คุณ เอา ไปละ เออไปเลยไปเลยเลาะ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  วับ แวบแวบ สายมุดนะครับ เดี๋ยวเราจะ แวะไปซื้อเอ่อหากาแฟกาแฟกินสักนิดหนึ่งนะครับผม อือฮึ จอดขวางลำเลย สามคัน วิวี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  โอ้สีสวย ไฟแดงนะ โอ้ย กินกาแฟสักทีหนึ่ง คาปูชิโน่แก้วหนึ่งครับ ครับผม ตรงนี้ทิ้งตรงนี้ได้ไหม โอเคหลังจากกินกาแฟกัน <coughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เพราะว่า สาขานี้ผมแวะประจำนะ ไม่ได้ว่าโปรโมท <coughs> ให้ทางปั๊มเขานะครับแต่ผมว่ากาแฟ ยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ รสชาติผมว่ามันเข้มข้นน่ะ แล้วก็สั่งได้อ่ะ คือถ้าเราไม่เอาหวานเราก็บอกเขาได้นะ <coughs> ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้จามไปทีนึง <laughs> ในร้าน เกรงใจน้องเขามากเลย ว้ายไอ้หนูน้อย เกาะดีๆนะ มามีจะพาซิ่ง <laughs> ทางด่วนเมืองกาญ กำลังก่อสร้างนะครับผม ตรงนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว จริงๆมันก็จะเป็น <coughs> จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ผมวิ่งผ่านทางนู้นน่ะ ทางทางทางนู้นมันจะ เอ่อกำลังสร้างเนาะกำลังหล่อเสาต่อหม้อ ส่วนฝั่งนี้ก็คือวางวาง เรียกอะไรวางพื้นสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเฮ้ย กาแฟยังไม่ทำงานลิ้นเลยพันกัน อยากออกทริปมากเลยอ่ะแต่ ยังไม่พร้อมยังไงไม่รู้ อืม ไม่มีเพื่อนออกทริปเลย ไปคนเดียวก็เกรงใจ กะว่าจะไปวันเสาร์นี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ งบประมาณสัก ห้าร้อยพอมั้งค่าน้ำมัน <laughs> โอ้แม่สาวน้อยโอ้โอ้ ขับรถไฟฟ้าด้วย เจ็ดเค หกล้อข้ามอ่ะ ตกใจหมด โอ้โหควันสตราด้าสายควัน ไม่ใช่พี่โรเบิร์ตสายควันนะสตราด้าสายควันนะ ควันนี้ดำขโมงโฉงเฉง เย็ดเค โอ้ทันด้วย อ๋อใจเย็นครับไม่ไม่ คุณแม่ไปส่งโรงเรียน คุณแม่ห่วงห่วงเลยมองซ้าย <laughs> รถออกมาทางขวาแล้วณวัดมะเกลือซิตี้ มาแล้วครับเด็กนักเรียนเยอะมาก ต้องคอยระแวดระวัง โอ้แม่สาวน้อย อืม เป็นตาหักแต่ว่าอืมห่วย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  เชื่อได้เชื่อเชื่อเชื่อไหมคลิปคลิปคลิปนี้ ผมโดน แม่บ้านตีกระบาลแน่นอนบอกเลยแซวสาวตลอดทาง วาซาน <laughs> งานนี้มี งานนี้มีเจ็บ เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ด ไม่จี๊ดแล้วมั้งสงสัยจะเลือดโซก จัดไป อืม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  โอเคคลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับผม ก็ขอ อ๋อก่อนก่อนจะไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะจ๊ะ เนาะวันนี้จากไปก่อนแล้วบ๊ายบาย บาย